ผม เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยปลาตุงครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ
ค่ะ
มีข่าวดีอะไรครับ
ค่ะวันนี้นะคะ ปิดเคสสำเร็จแล้วค่ะ เงินบำนาญแม่ม่ายประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อ่า ของฝรั่งเศสนะครับ ปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้เดือนละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตรงนี้ได้
อันนี้ ได้เท่าไหร่เอ่ย
อ่า นี่เลยค่ะคุณชัย
ได้นะครับผมเท่าไหร่นะ
หนึ่งอ่าหนึ่งร้อยแปดสามสิบแปดจุดสี่สี่ยูโร
สามสิบแปดจุดสี่สี่ฝรั่งเศสได้น้อยนะ ห้าพันกว่าบาทนะ
ค่ะ
อันนี้บอกก่อนไม่ได้เยอะเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีไม่ได้เยอะนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปิดไปแล้วเงินเข้าเลขที่บัญชีของ
ลูกค้าค่ะ
ลูกค้าที่ประเทศไทย อันนี้ฝรั่งเศสได้น้อยมาก เท่ากับเขาไม่ได้จ่ายเงินเนาะได้น้อยมากจริงๆต้องบอกไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม เคสนี้ถ้าในในส่วนของที่เงินตรงนี้ก็เป็นเงินสะสมของบำเงินทำงานของสามีใช่ไหมคะคุณชัย
ถูกต้องครับแต่เขาจ่ายน้อยมากนะต้องบอกไว้ก่อนแต่จะจบแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับได้ทั้งหมดนะครับผม นะเงินบำนาญยอดที่ได้มาทั้งหมดนะเก้าร้อยหกสิบ หกสิบเก้ายูโร
ค่ะ
ที่ได้มา เอฟ ซี ตัวนี้นะครับผมที่ได้มาเนาะที่เราจะประกาศนะทราบว่าได้อะไรเป็นไงบ้างเขาได้เก้าร้อยหกสิบ หกสิบเก้ายูโรเดือนละเท่าไหร่
ก็ประมาณห้าพันกว่าบาท
ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท ใช่ค่ะ นี่ก็ได้ย้อนย้อนหลังมาก็เข้าบัญชีก็ประมาณเป็นเงินก้อนประมาณสามหมื่นกว่าบาท
น้อย สามหมื่นกว่าบาทที่เข้าไปอันนี้บอกไปก่อนฝรั่งเศสได้น้อยจัง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มันอยู่ที่เกี่ยวกับการจ่ายด้วยเงินเดือน
ใช่ เงินเดือน
บางครั้งเขาทำธุรกิจส่วนตัวจ่ายน้อยมาก
อ่าครับ
อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าบางคนได้เงินเยอะ แต่บางคนได้เงินน้อยเพราะว่าการจ่ายเงินน้อยมากอันนี้ได้เหลือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทน้อยมาก หนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโร
ใช่
สิบสี่เซนต์ได้น้อยมากเพราะอะไร
เพราะ กองบำนาญเขาก็จะมีอ่ามันมีปัจจัยหลายอย่างในการคำนวณในส่วนของเงินบำนาญนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
เพราะว่าคนเนี้ยสามีเขาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วเป็นคนต้องบอกไปก่อนเขาขี้เหนียว
อ่าแล้วมายื่น
ไม่อยากจ่ายเงิน ตอนแก่ของตัวเองทำยังไงก็ได้ให้จ่ายน้อยที่สุด นี่คือปัญหาจนกระทั่งเมียได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือนหรือหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรสิบสี่เซนต์ อันนี้บอกว่าได้น้อยมาก ก็บอกว่าเราคุยเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะบางคนบอกว่าทำไมได้เป็นแสนประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อ่าค่ะ
แต่บางคนทำไมได้แค่ประมาณแค่สามหมื่น สองหมื่น หนึ่งหมื่นเพราะอะไรเพราะว่าการที่คุณจ่ายเงินเกษียณของตัวเอง นะครับ อันนี้สำคัญมากแต่บางคนคนไทยบางคนไม่อยากจ่ายเงินเกษียณของตัวเองก็ได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแม่แบบตัวแบบว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรนะครับหรือประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทอันนี้ได้น้อยจริงๆเพราะว่าคุณไม่อยากจ่ายเงินเกษียณของตัวเอง พอคุณเกษียณเรียบร้อยปุ๊บนะครับผมก็ไม่สามารถเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเลี้ยงตัวเองได้ไหม ไม่ได้อะฝรั่ง และตอนนี้เมียก็อยู่ที่ไหนครับ ประเทศไทยไหม
อยู่ประเทศไทยอะค่ะเมียอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ
เมียอยู่ที่ประเทศไทยก็ได้เท่านี้ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็ยังได้อะห้าพันกว่าบาท ยังดี หรือหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรแต่ผมก็อยากเตือน เอฟ ซี หลายๆคนนะที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยพระราชตุงนะครับผมว่าการที่คุณเสียเงินไปนะเกี่ยวกับเงินของทางรัฐหรือเกี่ยวกับเงินของทางเกี่ยวกับเงินของอ่าบำนาญของตัวเองสำคัญมาก อันเนี้ยได้น้อยนิดเดียว ยอดคงที่ได้มาเก้าร้อยหกสิบสามยูโร นะครับได้นิดเดียวอันนี้รวมหมดแล้วนะ ได้มาเก้าร้อยหกสิบสามยูโรหรือประมาณสามหมื่นกว่าบาท
ใช่ค่ะ
เราก็อยากเตือน เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยปราตรงว่า มันไม่ใช่ว่าแต่งงานกับสามีฝรั่งแล้วคุณจะได้เงินเยอะ ไม่ใช่เขาทำงานแล้วมันอยู่เกี่ยวกับการจ่ายเงินเกษียณว่าจ่ายเดือนละเท่าไหร่แต่ผู้ชายคนนี้จ่ายเงินน้อยมาก
ค่ะ
พอบวกลบคูณหารแล้วได้นิดนิดเดียว
ค่ะ
นะครับ มันผมคิดว่าสำหรับคนไทยก็เป็นอุทาหรณ์กันว่าการที่คุณจ่ายเงินให้ทาง หน่วยงานรัฐเกี่ยวกับเงินเกษียณของตัวเองคุณได้เงินนี้ไปใช้ในอนาคต แต่นี่ถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ย ถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ยจ่ายเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกพอแก่ตัวปุ๊บคุณก็ได้เท่านี้ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็ไม่พอกินพออยู่ประเทศไทยก็ใช้ได้ไหม ไม่พอ ห้าพันกว่าบาท
แต่ ค่ะแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ใช้อย่างประหยัด
ได้นะ
ค่ะ
อืม หนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรถ้าอยู่ตามถ้าอยู่ต่างประเทศไม่ได้เลยต้องขอหลวงเลยเนี่ย แต่ทางนั้นทางนี้ก็เหมือนที่ผมพูดเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทย ว่าคุณทำงานแล้วจะเป็นตัวอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่ทำงานร้านนวดนะ และคนไทยที่ทำงานร้านอาหาร เก็บเงินสะสมตัวเองให้เยอะๆเพื่ออนาคตของตัวเอง
ค่ะ
สวัสดีครับคุณชายและทีมงานสวัสดีครับผมเก็บเงินสะสมนะครับเนาะให้เยอะๆเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองเกษียณปุ๊บมาใช้จ่ายที่ประเทศไทยได้มีเงินเกษียณไม่ใช่ว่า ไม่เก็บเลยเอาน้อยสุดอย่ามาปลูกบ้านทำพอตัวเองแก่เฒ่าปุ๊บไม่มีเงินเกษียณของตัวเองอันนี้ได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทได้น้อยมากเลย นะครับได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นเราบอก เอฟ ซี ทราบว่าการที่ทางรัฐบาลหน่วยงานรัฐเขาเก็บเงินให้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนอนาคตคิดว่าไงบี
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าบางทีอะค่ะการพิจารณาของบำนาญก็มีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยค่ะบางคนถึงแม้ว่าอยู่ประเทศเดียวกันแต่
อืม อืม
เงินที่ได้รับจากที่บำนาญพิจารณามาอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็แจ้งให้ทาง เอฟ ซี ได้รับทราบนะคะบางทีไม่ใช่ว่าเออประเทศเดียวกันทำไมเงินถึงไม่เท่ากันอ่าใช่ค่ะ
เงินต้องเหมือนกัน มันไม่ใช่มันอยู่ที่การคุณจ่าย เอ่อเงินเกษียณตัวเองบางคนไทยบางคนมีป้าคนหนึ่งนะบีนะเขาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาบอกคุณชัยเนี่ยก็ทำงานเหมือนกันทำไมป้าได้เงินแค่ประมาณอ่าของทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้แค่อ่าสามร้อยห้าสิบแฟรงค์หรือประมาณหมื่นกว่าบาทแต่ทำไมคนอื่นได้ประมาณเดือนหนึ่งห้าหกหมื่น
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะป้าไม่เคยทำงานป้าจ่ายเงินนิดเดียวกับเงินเกษียณของตัวเองนิดเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าป้าทำงานนิดเดียวจะได้เงินเหมือนคนอื่นทั่วไป
อืมค่ะ
อันนี้เราบอกไปก่อนว่ามันอยู่ที่การงานการที่คุณป้าไปทำงานเงินเดือนของเขาตัดตัดว่าเดือนเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วกี่ปีทำงานเกษียณ ทำงานทุกเดือนไหมทุกเดือนเขาจะตัดตัดตัดออกไปที่เมืองไทยก็มีประกันประกันนะ
ประกันสังคม
สังคม ใช่ไหมล่ะแต่นี่ป้าไปทำงานตรงนี้เอาละไม่อยู่ละไปทำงานตรงนี้ไปทำงานแล้วทำงานไม่เต็มร้อยเหมือนป้าก็ไปนวดอ่ะ
ค่ะ
แกไม่อยากจ่ายเงินไม่อยากจ่ายเงินไม่อยากจ่ายเงินก็ไปปุ๊บตรงนี้ก็อ่ะเอาทำราคารายได้ให้น้อยที่สุด
ค่ะ
แกก็ได้เงินเดียวนิดเดียวพอจะให้แกแก่ตัวขึ้นมาปุ๊บแกได้สามร้อยกับแฟรงก์ต่อเดือนก็ไม่สามารถอยู่ได้ อันนี้ผมฝากเตือน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเลยนะครับที่ทำงานร้านนวดที่ทำงานร้านอาหารต้องดูก่อนว่าเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างว่าเนี่ยจนเขาเกษียณแล้วอาสามีตุยไปแล้วได้แค่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทหรือหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรน้อยมากเพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ต่างแดนต้องเก็บเงินเกษียณของตัวเอง เงินนี้ไม่ได้ไปไหนครับเงินนี้จะกลับมาหาเราเองเพื่ออนาคตถ้าคุณเกษียณมา อันนี้จะกลับมาหาคุณเองเพราะฉะนั้นผมขอเตือนหญิงไทยที่ทำงานร้านนวดถ้าคุณดูเอกสารคุณแล้วว่าคุณได้นิดเดียวทำไมจ่ายเงิน เกี่ยวกับเงินประกันสังคมเกี่ยวกับเงินประกันเกษียณคุณเองน้อยมากก็อย่าอยู่ที่นั่น อ่าคนไทยทำงานรับเงินสดเลี้ยง ไม่อยากยื่นจ่ายภาษีถูกต้องและผลสุดท้ายแก่มาปุ๊บไม่ได้เงิน
อืมค่ะ
อันนี้บีนะห้า ห้าพันหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรมันไม่สามารถอยู่ที่ฝรั่งเศสได้
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยฝรั่งเศสประมาณ หนึ่งพัน อัพหรือ เจ็ดแปดร้อย ยูโรต้องได้แต่ตัวนี้ได้น้อยมาก
ค่ะ
ขนาดแปดร้อยยูโรก็อยู่ไม่ได้ค่าบ้านเท่าไหร่และค่ากินเท่าอยู่ที่โซนยุโรปอะมันแพงอยู่แล้วแต่ที่ผมไปเตือนหญิงไทยนะอย่าหาทำอย่างนี้นะ เนี่ยมันได้น้อยมากหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรไม่ได้น้อยมากคุณจะทำงานอะไรแล้วแต่คุณแต่คุณจ่ายเงินเกษียณหรือไม่งั้นคุณเก็บเงินให้ตัวเอง ก็ได้ แต่นี่คือปัญหาหลักคนไทยบางคนที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ไม่เก็บเงินให้ตัวเองเลยนะครับแล้วก็ ส่วนมากก็คือจะ ไม่อยากจะเสียภาษี
อืม
ร้านนวด ไปทำงานร้านอาหารแบบมืดๆเก็บเงินใส่กระเป๋าตัวเอง
ค่ะ
ไม่ยอมเสียภาษีไม่ยอมจ่ายเกี่ยวกับเงินประกันสังคมไม่ยอมเกี่ยวกับเงินเกษียณตัวเองผลสุดท้ายตัวเองอายุมากแล้วแล้วถามว่าทำไมคนนี้ได้อะ เพราะเขาว่าเขาจ่าย แต่คุณป้าไม่ได้จ่ายนี่คือ เป็น กฎกติกาของต่างประเทศแล้วก็ผมฝากเตือนว่าอย่าหาทำ
ค่ะ
ผลสุดท้ายแก่ตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรหรือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทมันน้อยมาก
ค่ะ
โอเค ได้ความรู้อีกแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ฝากเตือน เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามบริษัทคุณชัยไตรพราตุงแล้วก็ ผมทำงานจบแล้วนะครับ เคสนี้จบแล้วก็ได้เท่านี้แหละ เยอะนี้ไม่ได้แล้วก็ได้สามหมื่นกว่าบาทที่ย้อนหลังมา
ค่ะ
ตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่นะสองพันยี่สิบสามใช่ไหม
อ่าค่ะตัวนี้
ตัวไหนเอ่ย
เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่นะสามีเสียชีวิตตั้งแต่นะสองพันยี่สิบสาม
สะสามี
ตอนนี้ได้มาสองพันยี่สิบห้านะครับ ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรเป็นจำนวนเงินครับ ห้าพันหนึ่งร้อย หรือที่เขาคืนมาทั้งหมดนะครับเท่ากับเก้าร้อยหกสิบเก้ายูโรสองพันสามนะถึงสองพันห้า น้อยมากนะ
ค่ะ
นิดนิดเดียวเพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ต่างแดนเตือนนะครับผมเตือนนะว่าจ่ายไปครับเงินเกษียณของตัวเองจ่ายไปเถอะ เพื่ออนาคตของตัวเองนะครับผม เพิ่งเข้ามาค่ะนะขอบคุณมากครับ อ่าเสื้อคุณชัยและเอ่อ ที่อังกฤษหักยี่สิบห้าเลยค่ะอ่ะหักไปดีสำหรับคุณตอนแก่เนาะ นะครับออบีขอบคุณมากครับอ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมอยากให้ ไอ เอฟ ซี ได้ทราบว่าถ้าเราไม่จ่ายเงินเกษียณของตัวเองถ้าเราไม่เงินจ่ายอะไรแล้วมันจะมีอะไรเข้ามาล่ะ ผลสุดท้ายคุณได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรน่ะมันคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้ม นะครับผมดิฉันเสียเดือนละสามร้อยปอนด์ค่ะต่อเดือนอันนี้ดีครับผมคุณฟอสเตอร์นะครับผมอันนี้ดีเพราะว่าไอ้เงินพวกนี้จะจับกลายมาเป็นของคุณแต่บางคนไม่อยากจ่ายเงินของตัวเองเกษียณผลสุดท้ายได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรน่ะ เนี่ยเราต้องเข้าใจนะเราเข้าใจว่าการที่เราเก็บเงินเกษียณของตัวเองมีความหมายมาก บางคนบอกคุณชัยได้น้อยจังมันอยู่ที่การที่คุณเก็บหรือไม่เก็บของคุณเองบางคนไม่อยากก็คือทำงานมืดและไม่จ่ายเงินพวกนี้ บางคนแบบว่าไม่อยากจ่ายพอแก่ตัวปุ๊บไม่มีอะไรเลย แล้วเงินก็ใช้ไปวันๆให้ญาติพี่น้องที่ประเทศไทย ตัวเองพอแก่ตัวปุ๊บไม่มีอะไรเลยเหลือแค่นิดนิดหน่อยหน่อยนะ คุณตอบตรงไปตรงมาเลยค่ะถูกต้องครับคุณนารินทร์ผมตอบตรงไปตรงมาเลยผมไม่ผมไม่แคร์ใครแล้วผมให้ความรู้คนไทยด้วยนี่คือจุดโบกของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศไง ผมถามหน่อยคนที่อยู่ต่างประเทศน่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรคุณกินอะไรอ่ะต่อเดือน ตอบไหมครับมีใครตอบบ้าง ผมถามว่าคุณกินอะไรอ่ะต่อเดือน ไม่มีค่าเลยทำงานจนถึงอายุหกสิบสี่ผลสุดท้ายได้เงินเดือนหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรอ่ะ เยอะไหมนิดเดียว เสียเวลาไหมแล้วคุณก็เอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงครอบครัวผมถามว่าไอ้เงินครอบครัวที่คุณเลี้ยงลูกหลานคุณ ญาติพี่น้องคุณที่อยู่ประเทศไทยเขามาช่วยคุณตอนนี้ไหมตอนที่คุณแก่ เขาไม่ได้ช่วยคุณช่วยคุณเลย ช่วยหรือเปล่าสวัสดีค่ะจ่ายทุกเดือนค่ะดีครับผมผมถามคุณเขามาช่วยจ่ายไหมไม่ช่วยจ่ายแล้วตอนนี้คุณได้เงินประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยูโรบาทอ่ะหรือหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรมันพอกินไหมที่ประเทศไทยไม่พอ นะครับคุณชัยพูดถูกต้องค่ะการเสียภาษีที่สำคัญอนาคตของเองตัวเองคือเสียภาษีถูกต้องแล้วแต่ว่าเราต้องเสียเงินเกี่ยวกับเขาจะหักเป็นรายเดือนอ่าเกี่ยวกับเงินบำนาญของเราเลยแต่นี่คุณป้าเล่นแบบว่าคุณป้าเล่นแบบว่าไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายมีรายได้นิดเดียวเหมือนคนจนเลยอ่ะ นะครับผม ผลสุดท้ายคุณป้าก็ได้เงินนิดเดียวจะให้ผมทำยังไงผมก็ช่วยอะไรไม่ได้พอแก่ตัวปุ๊บคุณป้าบอกคุณชัยคะเอออยากให้คุณชัยเดินเดินเรื่องเกี่ยวกับเออเงินเกษียณหน่อยไหมเออสามีเสียชีวิตเนี่ยคนเนี้ยสามีเสียชีวิตก็ทำธุรกิจของตัวเองจนกระทั่งสามีไม่จ่ายให้ตัวเองทุกอย่างพอตุยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เหลือเท่านี้ ไม่ได้อะไรเลย ค่ากับข้าวก็ไม่พอถูกต้อง เออสวัสดีครับคุณชัย อ่านิต้าจากเนเธอร์แลนด์ค่ะสวัสดีครับผม อันนี้เราต้องมาคุยกันนะ สำคัญมากนะเพราะฉะนั้นการที่คุณทำทำอะไรสักอย่าง ทำงานเช่นคุณไปแอบนวดเนี่ยนะครับผมแล้วเขาไม่จ่ายเงินเกษียณให้คุณอ่ะ ผมถามคุณเสียเวลาไหมคุณเสียเวลานะ คุณไปร้านอาหารแล้วเขาทำแบบมืดๆเขาไม่ต้องจ่ายเงินตัวนี้ให้คุณกี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาสบายเจ้าของร้านสบายคือไม่ต้องจ่ายเงินเกษียณให้คุณเพราะจริงๆเขาต้องหักคุณแล้วเจ้าของร้านต้องจ่ายให้คุณด้วย ถูกต้องไหมตามกฎหมายของต่างประเทศ เออประกันสังคมประเทศไทยก็เหมือนกันผมก็ต้องจ่ายให้ลูกน้องผม เพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับผมผมก็ยืนยันว่าคนไหนที่อยู่ต่างประเทศน่าจะทำตัวนี้ น่าจะจ่ายทำงานแล้วก็จ่ายไปเพื่ออนาคตของตัวเองพอตัวเองเกษียณปุ๊บจะมีเงินสะสมตอนแก่แต่นี่ไม่มีเงินสะสมตอนแก่ตอนนี้ถ้าอยู่คุณอยู่ที่นั่นต่อไปผมแนะนำให้คุณคุณอยู่ที่นั่นต่อไปนะไม่ต้องมาอยู่ที่ประเทศไทยนะเพราะหนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรหรือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทไม่เพียงพอที่อยู่ประเทศไทยหรอก แล้วมาที่บ้านเป็นไงบ้างอ้าวมาบ้านสมัยก่อนรวยใช่ไหมซื้อมงซื้อบ้านให้ซื้อนู่นให้ทุกคนผลสุดท้ายมาเหมือนยาจกไม่มีปัญญาที่เลี้ยงใครแล้วอายไหมล่ะ เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาพูดเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างแดน นะครับผมดิฉันทำงานบ้านพักคนชราโฟนไซต์ก็เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาสิบกว่าปีแล้วค่ะทางงานดีบ้านพักคนชราเขาจะบอกทุกอย่างว่าเดือนนี้คุณเก็บเงินสะสมตอนแก่เท่าไหร่เขาจะบอกหมดเลยพอ สิ้นปีปุ๊บเขาจะบอกรายละเอียดว่าทางบริษัทจ่ายเท่าไหร่และคุณหักไปเท่าไหร่เขาจะบอกหมดเลยอันนี้ดีแต่ถ้าคุณไปทำงานกับบริษัทไทยร้านอาหารไทยร้านนวดไทยลองถามเขาดูซิว่าขอดูเงินตอนแก่ของตัวเองว่าปีนี้เก็บเท่าไหร่ถ้าเขาบอกไม่มีแต่ทำเอกสารมาแบบปลอมๆคุณสามารถแจ้งความได้เลย โอเคไหม เอฟ ซี เคยไปทำงานร้านนวดเจ้าของร้านไม่จ่ายค่าภาษีไม่เป็นไม่เป็น เอ่อ ปีเสียเวลามากค่ะนั่นแหละคือปัญหาและเวลาปีนั้นคุณไม่ได้เก็บเงินสะสมตอนแก่เลย เพราะทุกเดือนมันจะมีค่าเงินสะสมตอนแก่เออเงิน pension เองเขาจะหักหักหักไว้เพื่ออนาคตของคุณ แต่ถ้าคุณไปทำร้านนวดไทย คุณลองขอเจ้านายคะขอเงินสะสมตอนแก่ดูได้ไหมคะปีนี้ทำงานปีแล้วขอดูหน่อยถ้าเขาไม่ให้นะครับไม่หักให้เท่ากับเขาโกงคุณแหละหรือทำเอกสารผิดแหละ นะครับผมแนะนำว่าให้คุณนะครับผมหาเจ้าของร้านนวดเออเจ้าของร้านอาหารว่าเอออยากจะดูว่าเงินสะสมตอนแก่จะเป็นเงินสะสมแก่ตอนแก่มีเท่าไหร่ปีนี้หักไปเท่าไหร่ขอดูได้ไหมแต่เขามีเอกสารมาสมมติเขามีเอกสารปลอมมาให้ก็มีนะ เอกสารปลอมมาให้ให้แขกเขาทำให้กลับกลายว่าคุณไม่รู้คุณก็สามารถไปตรวจสอบได้ว่าไอ้เงินนี้มันอยู่ที่ไหน อยู่ที่หน่วยงานไหน อ่าอยู่ที่ทางรัฐไหนสามารถตรวจสอบได้ว่า แล้วคุณสามารถโทรไปที่นั่นว่าดิฉันชื่อนี้วันเดือนปีเกิดแล้วก็ nummer ของอ่า nummer ส่วนส่วนตัวของทุนที่เสียภาษีส่งให้เขาไปว่าเขียนเป็นอีเมลก็ได้ครับว่าเงินของดิฉันตอนนี้เงินสะสมจะแก่เหลือเท่าไหร่แล้วอันนี้ก็สามารถทำได้ โอเคไหมครับ เตือนแล้วกันเนาะ เอฟ ซี ครับเพราะว่าไม่อยากให้เหมือนคุณป้าคนนี้นะสามีเขาทำงานมาก็ไม่อยากเสียภาษีผลสุดท้ายได้เงินเดือนละหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบแปดยูโรของฝรั่งเศสนะประเทศฝรั่งเศสเราทำเงินไม่ไม่นะแล้วก็ตอนนี้ได้พันห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท นะครับอันนี้ก็ฝากเตือน เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะ เช่นที่อยู่ต่างประเทศก็ฟังนิดนึงว่าถ้าคุณเสียเงินอ่าตอนแก่ก็คือเงินเกษียณเองคุณมีสิทธิ์ใช้เงินตัวนี้ตอนที่คุณแก่นะครับแต่ถ้าคุณไม่จ่ายเลยไม่ทำอะไรเลยก็เหมือนอย่างนี้เป็นดูแบบแม่แบบให้ครับวันนี้เรามาพูดคุยความจริงให้รับทราบนะครับก็ขอบคุณอย่างสูง เอฟ ซี ท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ทางบริษัทคุณชัยไทยประราชทุงครับขอบคุณมากครับและก็สวัสดีครับ